สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ The High Priestess นะครับเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนรอความรู้สึกที่จิตวิญญาณดวงเดียวกับคนที่คุณรักอยู่ ผมเริ่มแล้วความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเนี่ยเปรียบเสมือนกับความรักความรู้สึกที่คุณสองคนเนี่ยเปรียบเสมือนกับคู่รัก ที่เคยเหมือนกับมอบถึงความรู้สึกดีๆ มอบถึงการที่เคยทำอะไรที่มันเข้าใจกัน เคยทำอะไรที่เหมือนกับรู้สึกถึงความรู้สึกถึงการที่ รักษาความสัมพันธ์นะครับ บอกว่าจะไม่ทำร้ายกันบ้างแหละ บอกว่าจะเหมือนกับดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บอกว่าจะสร้างอนาคต จะเหมือนกับรักกันไปตลอดฉัน The High Priestess หรือไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเลยว่าเหมือนความรักความรู้สึกที่คุณสองคนมีให้กันเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับจิตวิญญาณดวงเดียวกัน หรือคนรักที่ยังคงรู้สึกถึงความรักสิ่งดีๆนะครับที่มีต่อกันอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าเปรียบเสมือนกับสายน้ำอะคนรักของคุณมีการที่ทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเหมือนกับผิดหวังไม่เหมือนกับเราเคยไว้ใจเคยเชื่อใจกันสักคนหนึ่งแต่ถูกคนรักของคุณเนี่ยกลับกลายเป็นว่า ผิดหวังเสียใจเพราะว่าเราเชื่อเขาไปแล้วเราไว้ใจไปแล้วเนี่ยไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเรากับเราได้ลงคออ่ะมันเจ็บตรงแบบนี้แหละ ไพ่ใบต่อมาเป็นพลังงานของไพ่ Four of Wands หรือพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าครับเห็นภาพของพลังงานของคนที่เคยทำสิ่งดีๆร่วมกับที่คนที่คุณรัก สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็เลยทำนายว่าชาวราศีเมถุนหรือท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเสมือนกับคุณกับคนที่คุณรักเคยมีสิ่งดีร่วมกันเช่นการทำงานด้วยกันการวางแผนแต่งงานการวางแผนสร้างครอบครัวการวางแผนสร้างอนาคตกับคนที่คุณรัก Four of Wands ก็ทำนายว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเหมือนกับคุณสองคนทำร้ายกันเท่าไหร่คุณสองคน The High Priestess อะปล่อยให้คนนึงรอปล่อยให้คนนึงร้องไห้ปล่อยคนนึงเสียใจนะครับหลงลืมความรักหลงลืมสิ่งดีที่มีต่อกันแต่สี่ไม้เท้าหมายความมันเหมือนกับความรู้สึกที่คุณสองคนยังเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันคุณสองคนยังเหมือนกับ twin flame อะเป็นเหมือนกับคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่เหมือนกับเป็นความรู้สึกถึงความรักรู้สึกถึงสิ่งดีๆต่อกันและกันอยู่แต่มีไพ่ The High Priestess หมายความว่าตอนนี้ The Moon คนรักของคุณมีการมองถึงดวงจันทร์ไปหลงผิดโดนของคิดผิดเข้าใจกันผิดทำร้ายความรู้สึกดีๆทำร้ายสิ่งดีต่อกันไปทำไม่ดีต่อกันไปแต่พลังของไพ่ใบนี้คือหมายความว่าสุดท้ายคุณสองคนยังคงรู้สึกถึงความรักของกันและกันอยู่ยังเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณยังเป็นเหมือนกับจิตวิญญาณดวงเดียวกันอยู่นั่นเองอะรอวันในวันหนึ่งที่จะกลับมาแก้ไขกลับมาเข้าใจ พอไพ่ใบต่อมาเนี่ย เจ็ดถ้วย Seven of Cups ครับชาวราศีเมถุนทำนายนิดนึงว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน คุณเริ่มมองถึงการงานการใช้ชีวิตที่เริ่มเห็นตัวเองมากขึ้น ก็เลยทำนายว่าสิ่งเหล่านี้ชาวราศีเมถุนท่านมีโอกาสที่จะไปทำอะไรเรื่องของการงานโดดเด่นในปีนี้ในช่วงนี้ตั้งแต่พฤศจิกายนจนถึงสิ้นปีนี้เริ่มเปิดรับโอกาสใหม่ในชีวิตในการที่เริ่มมาโฟกัสเรื่องการงานตัวเองเริ่มมาโฟกัสเรื่องการใช้ชีวิตของตัวเราเองและเริ่มรู้สึกแล้วว่าตัวเราเองเนี่ย มันมีคุณค่ามีความสุข นะครับ มีทางเลือกมากมายดีๆมากมายให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้เห็นสิ่งเหล่านั้น ได้เติบโตนะครับ ได้ดูแล ได้มีการเรียนรู้มากขึ้น ก็เลยทำนายพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วยหรือ Ten of Cups ไปทำนายว่าชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน จนถึงสิ้นปีสองพันห้าร้อยสิบแปด คุณเริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าการงานดี เริ่มมีชะตาชีวิตที่มีความรักเข้ามารักมากมาย มีคนรอบข้าง ให้การสนใจให้การยอมรับ ให้การสนับสนุนเรื่องของการงานการเงิน อยากจะศึกษาดูใจกับคุณ มีคนเข้ามาให้ศึกษาดูใจนะกัน แต่สิ่งที่ยังติดค้างอยู่เนี่ย มันอยู่ในหัวใจ มันอยู่ในความรู้สึก มันอยู่ในความรักที่ คนรักของคุณเนี่ยเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่เคยทำร้ายกันไปเคยสูญเสียกันไปนั่นแหละ ก็ทำนายนิดนึงว่าไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้ ชาวราศีเมถุนเริ่มมองเห็นโอกาสดีๆในชีวิต หลายคนเริ่มดีแล้วในการที่กลับมาโฟกัสเรื่องงาน กลับมามีความสุขในการทำกิจกรรมดีๆกับตัวเราเอง กลับมามีความสุขกับตัวเราเองมากขึ้น คนรักที่เคยเดินจากไปก็เลยมีไพ่ของ The Fool ขึ้นมาครับ คนคนนั้นเป็นไพ่ของการที่โดนหลอกโดนลวงโกหก เขาเคยทำสิ่งเหล่านั้นกับคุณ The Fool ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยอาจจะทำอะไรตามใจตัวเอง อาจจะทำโดยการที่ไม่คิดตัวดีๆ การใช้อารมณ์นะครับ เหนือความรู้สึกเหนือความรัก การทำให้มันโกหกหลอกลวงผิดศีลผิดธรรมนอกใจเจ้าชู้ แต่ The Fool ใบนี้คือเหมือนกับเขารักความสวยงามความอิสระในชีวิต แต่พอเขาเห็นว่า The Fool ใบนี้คือการเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างแล้วเหมือนกับเขาเดินตามหาบางสิ่งบางอย่างที่มันสวยงามเหมือนคุณน่ะ ผมเลยแล้วความรักของชาวราศีเมถุนในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเนี่ย พอคุณเริ่มมองถึงการงานเริ่มมาใช้ชีวิต เริ่มปล่อยไปตามความรู้สึกตามจิตวิญญาณของเราที่เราเคยรักใครสักคนหนึ่งคิดถึงใครสักคนหนึ่งแต่มันเจ็บแต่มันเสียใจ แต่มันต้องปล่อยใครสักคนหนึ่งไปแล้วอะ ไพ่ The Fool ใบนี้เป็นเหมือนกับคนรักของชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยเขายังคงเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกับคุณนะเขายังตามหาสิ่งที่สวยงามแบบคุณเขายังคงตามหาสิ่งดีๆที่เหมือนกับคุณจนสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเขาเดินตามหามันเนี่ยด้วยความหกไม้เท้าด้วยความยากลำบากด้วยความเหน็ดเหนื่อย สุดท้ายไพ่หกไม้เท้าใบนี้ทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีเมถุนที่เดินจากไปหรือเลิกลาคุณไปเนี่ยสุดท้ายเขาจะยากลำบากสุดท้ายเขาจะหาไม่เจอเพราะเขาไปเจอสิ่งที่มันไม่เหมือนคุณหรอกไม่มีใครรักเขาหรือยอม นะครับหรือให้เขาเท่าคุณหลายคนมองถึงการช่วยเหลือเรื่องงานเรื่องเงินหลายคนมองถึงเรื่องการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตดูแลช่วยเหลือเขาทำให้คนรักของชาวราศีเมถุนท่านเนี่ย พอเขาไม่มีคุณเขามั่นใจว่าเขาไปรอดเขามั่นใจว่าตัวเขาเนี่ยจะเจอความสุขเจอสิ่งที่ดีแต่พอเขาไปแล้วอะหกไม้เท้าเขากลับมาเหน็ดเหนื่อยเขากลับมาเจอความยากลำบากเขาตามหาคนแบบคุณไม่เจอ จนหกไม้เท้าไปนี่หมายความว่าสุดท้ายเขาจะพยายามกลับมา ทำดีกลับมาเหนื่อยกลับมาเหมือนกับ สนใจคุณแต่เวลาคุณปกป้องห่วงใยรักเขาเนี่ยเขากลับมองว่าคุณเป็นปัญหาไพ่ใบเนี่ย Queen of Wands ขึ้นมาหรือราชินีถือไม้เท้าเขากลับมองว่าคุณไม่ดีเขากลับมองว่าคุณไปทำร้ายเขาเขามองมองว่าคุณเป็นปัญหา ไม่ดีพอสำหรับเขาอะ ใช้ Queen of Wands หรือราชินีถือไม้เท้าหมายความว่าคนรักของชาวราศีเมถุนในท่านเนี่ยตอนคุณปกป้องตอนคุณดูแลตอนคุณพยายามรักษาความสัมพันธ์หรือแก้ปัญหา เขากลับเดินจากไปครับ แต่พอคุณเป็น Queen of Wands หมายความว่าเราไม่ได้ทนเจ็บแล้วนะ เรามามีการงานการเงินเรามาโฟกัสชีวิตที่มีความสุข หลายๆคนใช้ชีวิตในการที่ออกตามหาสิ่งใหม่ๆ อยู่คนเดียวเดินงอกงามอยู่คนเดียวมีความสุขเรื่องของการงานการเงิน อยู่คนเดียวเริ่มใช้ชีวิตของเราเริ่มพบเจอความรักโอกาสดีในชีวิตใหม่ๆเข้ามา พบเจอความรักใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ ในการที่เป็นครอบครัวในการที่สร้างครอบครัวสร้างอนาคต มีคนรักและให้ความเมตตาให้ความสนใจคุณมากมาย ที่คุณจะเรียนรู้และเติบโตมากขึ้น แต่คนรักของคุณเนี่ยมีหกไม้เท้าหมายความว่าพอคุณมีการงานการเงินหรือมีความรักที่ดีๆเข้ามาเนี่ย เขามักจะกลับมาพยายามเรียกร้องความสนใจ เขามักจะกลับมาต้องการความช่วยเหลือ เขาลำบากกลับมา เขาเหน็ดเหนื่อยกลับมา แต่ตอนทอดทิ้งคุณไปตอนทำร้ายคุณไปเนี่ย กลับไม่ยอมคิดดีๆ กลับไม่ยอมคิดทบทวนกับสิ่งที่คุณพยายามทำเพื่อเขาครับ ใช่ไหมดูพลังงานของไพ่สามใบนี้ของชาวราศีเมถุนแล้วก็การแนะนำกันดีกว่า ไพ่หกดาบครับ ทำนายตรงๆเลยว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จนถึงสิ้นปี สองพันสิบแปด ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินหกเดือนเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ย ไม่ต้อง อันนี้ทำนายตรงๆเลยนะ หกดาบ ไม่ต้องวิ่งตามความฝัน ไม่ต้องวิ่งตามคนรักของคุณ ไม่ต้องวิ่งตามความเจ็บปวดแล้วนะ แต่เราไปวิ่งตามความสวยงามในชีวิต วิ่งตามความสิ่งดีๆที่เราคิดอยากจะเป็นอยากจะฝันนะครับ เจอสิ่งที่มันสวยงามในชีวิต เจอสิ่งที่มันเหมือนกับเราฝันว่าจะมีครอบครัวฝันว่าจะมีความสุข ฝันว่าเจอครอบครัวเจอความรักดีๆ การสร้างครอบครัว เราไปตามหาสิ่งนั้นดีกว่า เพราะหกดาบเป็นเสมือนกับความรักที่ผมทำนายให้ตรงๆเลยว่า คุณรักเขาก็จริง คุณเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันก็จริง แต่หกดาบเป็นเสมือนกับมันเลิกลากันไปนาน มันเจ็บเกินหกเดือนเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลับไปหาจิตวิญญาณที่มันทำร้ายจิตใจ ไม่ต้องไปทำวิญญาณแตกสลาย ไม่ต้องกลับไปแล้วนะ เพราะหกดาบเป็นเสมือนกับความรักที่คนของคุณไม่กลับมาหรอก จนกว่าคุณจะเจอแสงสว่าง จนกว่าคุณจะเจอสิ่งดีๆ จนกว่าคุณจะมีความรัก มีการงานการเงิน มันเหมือนกับต่างคนต่างเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณหรือ twin flame ที่เมื่อไหร่ก็ตามชาวราศีเมถุนหลุดพ้น เมื่อไหร่ก็ตามชาวราศีเมถุนไปเจองานงานงานเงินความสุข เจอความรักที่ดีเนี่ย Five of Pentacles เขาจะวิ่งตามหาคุณ เขาจะรู้สึกได้ว่าเขาไม่ควรจะพลัดพรากจากคุณไปครับ ชั้น Five of Pentacles จะเห็นภาพของคนหลงทาง คนหลงผิด คนรักของชาวราศีเมถุนท่านมีการหลงผิดเพราะเขารู้ว่าคุณรักเขา ทุ่มเทให้เขา แต่เขากลับเอาความรักของคุณ เอาการทุ่มเทของคุณเนี่ยไปหาคนอื่น หลายคนคงสงสัยว่ากำลังจะไปง้อเขา หลายๆคนคงอยากจะตามไปสักคนหนึ่งกลับคืนมา แต่ Five of Pentacles ใบนี้หมายความว่าจะมีการส่งคลิปนี้ หรือน้อมรับคำทำนายนี้เพื่อเป็นของคุณ ผมจะพิมพ์ไปว่าขออวยพรนี่ผมอ่านทุกอันเลยนะ และพิมพ์เองด้วย ชั้น Five of Pentacles ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่คุณตามหาเนี่ย คุณไม่ต้องไปตามหาคนที่หายไปจากชีวิตของคุณหรอก ถ้าเขาอยากจะอยู่ในชีวิตของคุณจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ปล่อยคุณทิ้งไว้กลางทาง เขาจะไม่ปล่อยคุณเจ็บหรือเสียใจหรือหลงทางแบบนี้ ชั้นห้าเหรียญหรือ Five of Pentacles หมายความว่าคนรักของชาวราศีเมถุนในท่าน คุณเดินออกมาเมื่อไหร่ คุณหายไปเมื่อไหร่ เขาจะรู้สึกรู้ตัวเลยว่า นี่คือคุณค่าที่เขาจะตามมาทีหลัง เขาจะกลับมาตามหาคุณทีหลังภายหลังครับ แต่ไพ่ห้าเหรียญใบนี้หมายความว่าคุณเอาความรักสิ่งดีเนี่ย เนี่ยมีชี้นำอ่ะมีพูดชี้นางทางคุณ ไปเลือกทางที่ถูกต้องไปเลือกทางที่เป็นครอบครัวไปเลือกทางที่เหมาะที่ควรนะครับสิ่งดีในชีวิตนะครับฟังเสียงหัวใจตัวเองฟังสิ่งที่อยู่ในใจตัวเองดีกว่าฉันใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปยังมีการพูดคุยติดต่ออยู่เนี่ยอาจจะมีการส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้หรือแท็กเขาไปก็ได้นะครับหรือน้อมรับทำนายก็ได้นะ ฉะนั้นพลังงานของไพ่ใบต่อมาคือ Nine of Wands หรือเก้าไม้เท้าครับ ทำนายเลยว่าไพ่เก้าไม้เท้าใบนี้หมายความว่าชาวราศีเมถุนท่านพอคุณหันออกมา เริ่มจุดเทียนในตัวเราเริ่มมีความหวังใหม่เริ่มมีความสุขเริ่มมีการงาน เริ่มมองเห็นสิ่งดีในชีวิตตั้งมั่นตั้งคงอยู่ได้เมื่อไหร่หลายคนมีโอกาสที่จะพบเจอความรักจากการเดินทางการท่องเที่ยวพบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่รู้สึกว่ากลับมาเริ่มต้นความสุขด้วยตัวเราเองกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันรู้สึกเหมือนกับได้รับความรักที่เหมาะที่ควรการเป็นครอบครัวการเปิดรับพลังงานดีๆการเปิดรับความรักที่เดินทางมาเจอกันเหมาะสมสร้างครอบครัวกันจริงๆไม่ใช่เราสร้างกันมาตั้งไกลเราเดินมาตั้งไกลสุดท้ายกลับเดินอยู่คนเดียวสุดท้ายกลับทิ้งเราไว้กลางทางอะ ฉะนั้น Nine of Wands หรือเก้าไม้เท้าหมายความว่าคุณยังเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณรอคอยวันใดวันหนึ่งที่จะกลับมาหากันแต่ถึงวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ชาวราศีเมถุนว่าเก้าไม้เท้าอ่ะคุณพัฒนาขึ้นคุณดีขึ้นแล้วคุณเหมาะสมแล้วตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าคุณเขาเลือกคุณน่ะ คุณยังจะกลับไปก้าวไม้เท้ายังจะกลับไปเลือกเขาจะกลับไปแก้ไขอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นพลังงานของไพ่ Queen of Swords คือการตัดสินใจของชาวราศีเมถุนนะครับว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยจนถึงสิ้นปีสองพันสิบแปด นานแค่ไหนสุดท้าย Queen of Swords ฮะเขาจะจดจำสิ่งที่คุณทำเพื่อเขาก็หลายคนเขาไม่รู้หรอกว่าคุณทำเพราะรักที่คุณพยายามทำทุกอย่างที่คุณอดทนขนาดนี้หรือถ้าเขามองเป็นคุณเป็นปัญหาเนี่ยก็เพราะรัก คำเดียวก็เพราะเหมือนกับอยากจะสร้างครอบครัวมันคือคำสัญญามันคือข้อตกลงระหว่างกันและกันนะ ฉะนั้นราชินีถือดาบหรือ Queen of Swords หมายความว่าอยู่ที่ว่าคุณยังจะกลับไปแก้ไขเรื่องราวนึกถึงความสวยงามชีวิตของกันและกันหรือ Queen of Swords อยู่กับคนที่อยากจะสร้างครอบครัวมีคุณในชีวิตเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณเลือกได้นะไพ่ใบนี้แค่บอกชาวราศีเมถุนแค่นั้นเองว่าคุณเลือกได้ครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมถุนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่แปดดาบครับและ Queen of Swords ขอดูที่ไพ่สองใบนี้นะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งถือดาบแล้วก็แปดดาบอ่ะเขาทำร้ายคุณด้วยความรักเขาทำร้ายคุณด้วยความสวยงามเขาทำร้ายคุณด้วยความเจ็บปวดเพราะเขารู้ว่าคุณรักเขาครับเขาเลยเอาความรักมาผูกคุณเอาไว้เอาความคิดถึงเอาการรอคอยเอาความคิดถึงความรักเนี่ยมาผูกพันเอาไว้มาดึงคุณเอาไว้ แต่ Queen of Swords หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้มแข็งเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเหมือนกับตัดสินใจทำสิ่งดีเพื่อตัวเราเองเนี่ย คุณเขาเห็นได้ว่า คุณมีเสน่ห์คุณมีสง่าราศีอ่ะเพราะสุดท้ายไพ่ใบนี้คือ Queen of Cup หัวใจที่คุณทุ่มเทเขาไปความเจ็บปวดความเสียใจที่คุณเทลงไปเนี่ยวันนี้เขาไม่เห็นหรอกแต่ Queen of Cup มันคือแม่น้ำมันคือทะเลคุณรักเขาเท่าทะเลเท่าภูเขาเท่าแม่น้ำเท่ามหาสมุทรเท่าฟ้า สุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นว่าเขาจะกลับมาเข้าใจมันครับ ตอนอยู่เขาไม่เห็นค่าตอนอยู่เขาไม่รักเขาไม่เลือก แต่พอเสียไปเนี่ย ถ้วยมันอยู่ตรงมือเขาความรักมันอยู่ตรงหน้าตัวเขาความรักมันอยู่ในหัวใจของกันและกัน ผมเลยนะสุดท้ายเขาจะกลับมารู้สึกกลับมารับรู้ของความรัก สิ่งดีที่มีต่อกัน ยังคงเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณยังคงเป็น twin flame ที่รอคอยวันใดวันหนึ่งจะรับรู้ถึงความรัก สิ่งดีๆความรู้สึกที่มีต่อกันนั่นเองครับ และไพ่ Oracle ครับแนะนำชาวราศีเมถุนท่านว่า growing up การเติบโตเรียนรู้มากขึ้น วันนี้คุณสองคนจะมีความไม่เข้าใจกัน วันนี้ความรักของคุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ได้เติบโตยังเหมือนกับ ยังไม่เหมาะไม่ควรอะแต่ความรักของชาวราศีเมถุนท่านคุณจะพบเจอความรักที่ดีขึ้นประสบการณ์มากขึ้น เรียนรู้มากขึ้น และจะทำอะไรที่มันดีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำกับความรักกับการใช้ชีวิตจากนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณชาวราศีเมถุนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ